เออเล่นเกมเล่นเกม
Witcher เหรอ
ใช่เล่นเล่น Witcher รู้ได้ไงวะ
ก็เห็นพี่โพสทวิตเตอร์ไง
อ๋อเล่น Witcher เล่นเกมเคยเล่นไหมเกมนี้เนี่ย
โอ้ยผมเล่นจบตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าแล้วพี่เกมเนี้ย
มันลดมันลดเหลือสามร้อยบาทไง มันก็ต้องเล่นหน่อยนิดนึงอืม
เออ เฮ้ยเกมมันดีมากพี่
มันเนื้อเรื่องมันดีมากเลย
มันสุดยอด
มันสนุกไปกับเนื้อเรื่องมันมากเดี๋ยวขอฟิลเตอร์ก่อนนะรับหน้าสดตัวเองไม่ได้ อ่า
นี่จริงจริงจริงผมแบบกำลังจะจบไลฟ์แล้วเนี่ยเห็นพี่เข้ามาพอดีผมเลยต้องแบบกดคอหาพี่เลย
จบไลฟ์เร็วๆขนาดนี้เห็นบอกว่าขึ้นสายไม่ใช่เหรอ
เอ้ยขึ้นสายแล้วผม ตอนตรงเวลาเลยสามทุ่ม
อืม
อืม
ก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีแล้วนี่นะ
ชั่วโมงหนึ่งเลย
เขาบอกคอปเตอร์สาระอยู่ก็เลยไม่ได้เข้ามากะรอเข้ามาตอนแบบว่า ไม่มีสาระ
โอ้ยจริงๆผม สาระผสมไม่มีสาระ
อืม เออช่วงนี้เบื่อป่ะพี่โคตรเบื่อเลยไม่มีอะไรทำ
ผม
ใช่
ผมผมโอเคอยู่นะ
อ่ะ
พรุ่งนี้ผมก็เล่นเกมทั้งวันเหมือนกัน
เออ เออใช่เล่นเกมพี่เล่นเกมเนี่ยเล่นเกมเพลินๆเล่นไปเรื่อยไปเปื่อยไปฝึกจู้ผีเพิ่มมามาบ้างยังเนี่ย
ยังเลยก็พวกพี่ก็เราเล่นกับพวกพี่
มันต้องไปฝึกเล่นกับฆาตกรไก่ๆก่อนเราจะได้พอจุกได้ไม่งั้นเราก็แบบโดนเล่นอย่างเดียวเลย
อ้าวก็คนอื่นอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้ว่าพี่พี่กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยอยากกินด้วยอ่ะ
มีข้าวมันไก่ด้วย
เฮ้ยโอ้ข้าวไก่
กินคนเดียวเหงาจังเลย กินกับพี่เปล่า น้องมีรถมีรถมีรถหรือยังจ๊ะ
พี่ มีแล้วครับ
มาเอากับพี่ มีบ้านหรือยังจ๊ะ
มีแล้วครับ
มาเอากับพี่อีก
ครับหมายถึง
มีลูกหรือยังจ๊ะ
เออยังไม่มีครับ
มาเอากับพี่
<laughs>
อืม
พี่ผมนี่ผม
โอเคจะลงแล้วใช่ไหมจะลงแล้วจะได้ไม่กวนแล้ว
จะลงแล้ว
โอเคโอเคน้องสู้ๆขอให้มันหายเหงาไปได้โดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ
หมายถึง พี่ผมเจอความสามารถใหม่ของผมในช่วงที่ผมกักตัวอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
ผมสามารถทำเสียงไวโอลินได้ด้วยปาก
ไหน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 
จริง
ไหนไหนไหน
<coughs> โอ้เดี๋ยวก่อนมันไม่ออก ช่างมันเถอะพี่ <laughs> มันไม่ออกว่ะ
อะไร วะ
เขิน เฮ้ยผมทำได้จริงเหอะพี่ผมผมบอกเลย
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอผมไม่เขินก่อนเดี๋ยวผมจะทำได้
ได้พี่จะรอวันนั้นนะ พี่จะได้จดไว้ในจิตใจของพี่ว่าเฮ้ย ครั้งหนึ่งคอปเตอร์เคยบอกว่า ครั้งหนึ่งคอปเตอร์เคยบอกว่า คอปเตอร์ทำปากเป็นเสียงไวโอลินได้
ว่า อืมผมว่าโคตรเท่
พี่จะจดจำ อืม ได้ได้ได้
โอเคพี่ กินเกี๊ยวเถอะ
โอ โอเคเจอกันน้องโอเค
เจอกันครับพี่สวัสดีครับคิด
มีอะไรติดต่อมาจริงๆ World War Z พี่ไม่ lag แล้วนะตอนเนี้ยเล่นได้นะ
ได้
ถ้าจะเล่นอ่ะ อืม
อยากเล่นเกม
ไม่แหลกแหละโอเค ว่ากันฮะ
บายพี่
บ๊ายบาย
โอเคครับทุกคน ยังไงก็ตามแต่นะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ รักทุกคนนะครับ Loving you too much so much very much right now.